ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สเรียนรู้แผนการตลาดรายได้ Oxcash NFT Pro V3 ชายผู้นี้ชื่อแอบบิเชก ดัสเป็นผู้สร้างแพลตฟอร์ม Oxcash NFT Pro V3 ขึ้นมาครับแอบบิเชกได้กล่าวไว้ว่าผมสร้าง Network Marketing ที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินให้ผู้สร้างแม้แต่บาทเดียวเราจะจ่ายออกหมด 100% ให้เป็นระบบที่ไร้ตัวกลางและไม่โกงใครและไม่เอาเปรียบใคร ถ้าคุณได้ลงทุนกับ Oxcash NFT Pro สิ่งที่คุณคิดคือจะเอาเงินมากมายนี้ไปเก็บไว้ที่ไหน Oxcash จะเป็นธุรกิจที่ไม่มีวันตายเป็น Passive Income ได้ตลอดกาลในงาน cryptocurrency ที่ดูไบ 2023 ในงานนั้น Oxcash ได้รับรางวัล 2 รางวัลนะครับ เป็นรางวัล Best of Project แล้วก็รางวัล Best Blockchain Oxcash NFT Pro V3 ธุรกิจการเงินสมัยใหม่ เปิดโอกาสแห่งความร่ำรวยที่ใครๆก็เข้าถึงได้ทั่วโลก ยุคเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน ผู้คนเป็นหนี้มากกว่าทรัพย์สินที่มีครับ ระบบการเงินที่ไม่ปลอดภัย และเกิดความเสี่ยงกับการทำธุรกิจในระบบแบบมีตัวกลาง Oxcash NFT Pro V3 จึงเป็นแพลตฟอร์มทางเลือกแบบกระจายศูนย์ไร้ตัวกลาง สั่งจ่ายด้วยสัญญาอัจฉริยะแบบ Peer to Peer ที่มีหัวใจหลักคือ AI สั่งจ่ายทันทีที่เกิดการทำธุรกรรมที่เป็นระบบที่ไม่โกงใคร ซาโตชิ นากาโมโตะเป็นชื่ออ้างอิงถึงผู้สร้างบล็อกเชนนี้ขึ้นมา บล็อกเชนคือฐานข้อมูลแบบกระจาย ลบไม่ได้และก็แก้ไขก็ไม่ได้ ใช้สร้างเงินดิจิตอลจะมีสัญญาอัจฉริยะนะฮะบวกกับโปรแกรมของเราเนี่ยนะฮะเป็น Oxcash NFT Pro เราก็เอามาจอยกับบล็อกเชน ที่รันอยู่บนบล็อกเชนนะฮะได้ทั่วโลกเลย แล้วบล็อกเชนเนี่ยเป็นฐานข้อมูลแบบกระจายศูนย์ ไม่ต้องมีตัวกลางโปร่งใสตรวจสอบได้และปลอดภัยน่าเชื่อถือ จะแตกต่างกับธุรกิจที่มีตัวกลาง สมมุติว่าถ้าฐานข้อมูลที่มีตัวกลางนะครับ ถ้าเกิดมันล้มเหลว หรือว่าเกิดการล้มลงไปทุกอย่างก็จะล้มหมดเลย นั่นคือความแตกต่างของบล็อกเชน แล้วบล็อกเชนไม่สามารถปิดตัวเองลงได้ เพราะมันจะปิดตัวเองลงได้ก็ต่อเมื่อโลกทั้งใบเนี่ยเกิดสงครามทั่วโลกแล้วก็เกิดเหลือคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องเดียว เกิดการระเบิดตู้มขึ้นมานั่นแหละครับ ทุกอย่างก็จะล่มสลาย ประวัติของ Oxcash NFT Pro V3 เนี่ยมีการอัปเดตขึ้นมา 3 เวอร์ชัน เวอร์ชันที่ 1 เปิดตัวเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2564 ครับ ก็มีผู้คนเข้าไปใช้บริการในแพลตฟอร์มตัวนี้เป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็เกิดการขยายตัวทำการตลาดเติบโตได้เร็ว มีผู้คนเข้าไปใช้งาน 73,436 คน ยอดในการจ่ายของผู้เข้ามาใช้แพลตฟอร์ม 266,967,180 เหรียญ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 1,316 ล้านกว่าบาทนะฮะ ก็เกิดการอัปเดตขึ้นมาในเวอร์ชันที่ 2 ครับ เวอร์ชันที่ 2 เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2565 นะแล้วก็เกิดการเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลย แล้วก็เกิดการอัปเดตเวอร์ชันขึ้นมาในเวอร์ชันที่ 3 เพราะเห็นว่าการตลาดได้เติบโตได้เร็วมาก เวอร์ชันที่ 3 เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่มีการพัฒนาขึ้นมาเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2566 ตอนนี้แพลตฟอร์ม Oxcash nft Pro เนี่ยก็เกิดการเติบโตขึ้นอย่างแบบก้าวกระโดด มีคนเข้าไปใช้งานกันอย่างมากมายเลยครับ แพลตฟอร์ม Oxcash nft Pro เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ไร้ตัวกลาง มีผู้ใช้งาน 64,140 คนครับ และมียอดเข้าใช้งานเพิ่มเฉลี่ยนะฮะวันละ 100 ID มียอดจ่ายออกไป 16,867,575 เหรียญ ถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยของเรานะครับ 590 ล้านกว่าบาทครับคนที่เข้ามาใช้งานในระบบการจ่ายแผนการตลาดของ Oxcash เนี่ยนะครับ ก็มีผู้คนที่เข้ามาสามารถที่จะทำรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมีเยอะมากๆครับครับ แล้วผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งท่านนะฮะท่านนี้นะครับชื่อว่าท่านสุพันธ์บำเพ็ญครับ ผู้ที่ทำรายได้จากแผนการตลาด Oxcash nft Pro หมายเลขของท่านครับ ID 220 ท่านอยู่สล็อต10 ชวนคน 52 คน และรับรายได้จากแผนการตลาด Oxcash nft Pro 42,975 เป็นเงินบาท 1,504,125 บาท เฉลี่ยตกเดือนละแสนกว่าบาทนั้นท่านก็ได้สร้างทรัพย์สินเป็นโฉนดที่ดินนะฮะซื้อทองแล้วก็ได้รับรางวัลโบนัสซ่าที่เป็น iPhone 10 ก็ได้สร้างทีมขึ้นมาแล้วก็พาทัพพาทีมไปท่องเที่ยวครับมาดูตัวอย่างของคนที่ 2 ครับ ผู้ชายคนนี้นะฮะเขาเรียกว่าจากดินสู่ดาวเป็นผู้ชายหมายเลข 8 ครับบอสสวงดีวงถ้าเห็นแบบนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะสามารถทำรายได้จากธุรกิจ Oxcash ได้บอสสวงดีวงอยู่หมายเลข 8 ครับ ท่านอยู่สล็อตที่ 10 ชวนคน 106 คน profit ของท่านครับ 230,091 เหรียญ รับรายได้ไป 8 ล้านกว่าบาท สามารถทำกำไรได้จากการลงทุนในครั้งนั้นนะฮะณตอนนี้นะครับ 7 ล้านกว่าบาท ท่านใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 80,225 บาท แต่สามารถที่จะรับรายได้ 7 ล้านกว่าบาท และมีเงินที่จะไปสร้างบ้านด้วยเงินสด แล้วก็ซื้อรถเบนซ์ด้วยเงินสดๆในราคา 3 ล้านกว่า แล้วก็มีชีวิตอิสระกินเที่ยวทำงานอยู่ในที่เดียวกันครับ Oxcash nft Pro ของเราเนี่ยนะฮะเป็นธุรกิจที่แปลกและแหวกแนวจากธุรกิจตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าที่เข้ามาก็สามารถแซงกันได้หมด มาดูตัวอย่างของแอป b เช็คนะฮะแอป b เช็คเนี่ยเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม เจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยอยู่ ID ที่ 1 ครับลำดับที่ 1 สมัครเข้ามาแล้วนะฮะแต่หล่นลงมาอยู่ลำดับที่ 3 บอสสวงนิวงศ์สมัครเข้ามาอยู่ที่ ID ที่ 8 ครับแต่สามารถทำรายได้และแซงขึ้นไปอยู่ลำดับ 1 ของโค้ชกิฟซี่ที่ระพรไรเยอร์ครับสมัครเข้ามาอยู่ที่ ID 227 ก็สามารถที่จะทำรายได้และก็แซงเจ้าของแพลตฟอร์มขึ้นไปอยู่ลำดับที่ 2 ของโลก ปกติแล้วการฝากเงินของเราเนี่ยเราจะฝากกับธนาคารใช่ไหมฮะการฝากกับธนาคารแทบจะไม่มีกำไรเลยนะครับทุกวันนี้ปีหนึ่งอาจจะได้อยู่ประมาณ 0.25 หรือ 0.26 นะฮะถามว่ามีความเสี่ยงไหมการฝากธนาคารทุกวันนี้ที่เราเห็นกันก็มีความเสี่ยงที่จะถูกดูดเงินออกไปได้ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าวันนี้นะฮะโลกกำลังเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปอยู่กับเงินดิจิตอล cryptocurrency ถามว่า cryptocurrency มีความเสี่ยงไหม cryptocurrency มีความเสี่ยงสูงครับถ้าคุณไม่มีความรู้ความสามารถแต่วันนี้ครับในการฝากเงินกับ cryptocurrency คนธรรมดาอย่างเราคุณก็สามารถที่จะรวยได้อย่างเช่นบิตคอยน์มีมูลค่า 3 ล้านกว่าบาทเรียกว่าคนธรรมดาก็สามารถที่จะรวยได้ด้วยบิตคอยน์ครับนะของเราเป็นเหรียญ OC เหรียญ OC เราเนี่ยนะฮะตอนนี้ขึ้นบนกระดาน CoinMarketCap แล้วมีราคาอยู่ที่ 11 บาทกว่า และในอนาคตเหรียญ OC Coin เนี่ย1เหรียญ OC จะมีมูลค่า 35,000 บาท นั่นคือเป้าหมายและเส้นทางที่เหรียญ OC จะเดินทางไปถึงจุดหมายนั้นให้ได้ครับ ธุรกิจ cryptocurrency บนกระดานเทรดเนี่ยนะครับ 1 ธุรกิจสร้างเหรียญครับ ธุรกิจสร้างเหรียญเนี่ยอย่างเช่นเหรียญบิตคอยน์เหรียญ ETH นะฮะแล้วก็เหรียญ USDT หรือของเราเนี่ยจะเป็นเหรียญโพที่เราใช้กันอยู่ แล้วก็เหรียญ OC และนอกจากนั้นก็ยังมีเหรียญอีกมากมายนะครับที่อยู่บนกระดานเทรด2ครับเป็นธุรกิจการสร้างกระดานเทรดครับการสร้างกระดานเทรดก็อย่างเช่น Bitkub Stankpo Coinbase Bitazza Binance ธุรกิจสร้างเครื่องขุดครับการสร้างเครื่องขุดเนี่ยหลายๆประเทศก็ไม่ค่อยยอมรับการสร้างเครื่องขุดเนี่ยมันเป็นพลังงานที่มันกินไฟมากๆแล้วก็มันก็เสียงดังด้วยก็ในประเทศไทยเราเองก็ยังมีข่าวเลยว่าคนที่ขุดเหรียญเนี่ยนะฮะไปขโมยไฟฟ้าของรัฐบาลใช้ 4 ครับนักเทรดเดอร์เนี่ยคุณจะต้องมีต้นทุนที่สูงนะฮะต้องมีความรู้มากด้วยแล้วก็มีความเสี่ยงสูงพอสมควรถ้าวันนี้ถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเทรดนะมันก็มีความเสี่ยง 5 ธุรกิจสร้างเครือข่าย cryptocurrency จุดเด่นของธุรกิจตัวนี้นะครับเริ่มต้นธุรกิจใช้ทุนน้อยมีความเสี่ยงต่ำเริ่มต้นธุรกิจไม่ต้องจำเป็นต้องมีความรู้ก็เริ่มธุรกิจได้ครับ Oxcash Pro เป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยง ไม่ใช่การระดมทุนและก็ไม่ผิดกฎหมาย จ่ายออก 100% ไม่เก็บไว้ในแพลตฟอร์มมิสเตอร์เอบิเชคได้สร้างเหรียญเอาไว้บนกระดานเทรดจำนวน 21 ล้านเหรียญเพราะเขาจำกัดเอาไว้แค่ 21 ล้านเหรียญครับ ชื่อว่าเหรียญ OC เหรียญ OC เนี่ยจะเป็นเหรียญหลักประจำกระดานเทรด Oxchain เป็นเหรียญดิจิตอลที่ใช้ในการทำธุรกรรมบนแพลตฟอร์ม Oxcash Pro ทุกคนที่จะเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม Oxcash Pro จะต้องใช้เหรียญ OC ในการทำธุรกรรมซื้อ NFT เพื่อสร้างชุมชนผู้ถือครองเหรียญเพื่อให้เหรียญมีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆครับ เหรียญ OC ของเราได้ขึ้นกระดาน Coin Market Cap หลายคนอาจจะเกิดความสงสัยว่า Oxcash คืออะไร ของเราเป็นแพลตฟอร์มเครือข่ายไร้ตัวกลางครับ Decentralized เต็มรูปแบบสั่งการด้วยสัญญาอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Contract สร้างชุมชนนานาชาติบน Polygon Blockchain Oxcash NFT Pro Smart Contract ไม่มีอะไรมากไปกว่า Gateway การชำระเงินที่อำนวยความสะดวกในการชำระคอมมิชชั่นแบบ Peer to Peer ระหว่างบุคคลต่อบุคคล เราจะเชื่อมโยงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก และเปิดโอกาสที่ไร้ขีดจำกัด นี่คือระบบเศรษฐกิจการเงินสมัยใหม่ จุดแข็งของ Oxcash NFT Pro เนี่ยมีด้วยกันอยู่ 7 หัวข้อครับ เรามาดูที่หัวข้อที่ 1 นะฮะ หัวข้อที่ 1 ครับ รับรายได้เข้ากระเป๋าส่วนตัวทันทีที่เกิดธุรกรรม คือเมื่อมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้น รายได้จากการสมัครของสมาชิกจะถูกส่งตรง เข้ากระเป๋าส่วนตัวทันที ไม่มีการเก็บไว้ในระบบ รายได้จะเป็นของคุณเท่านั้น จุดแข็งของ Oxcash NFT Pro ข้อที่ 2 โปร่งใสเป็นสาธารณะ แต่คงไว้ซึ่งความเป็นส่วนบุคคล สัญญาอัจฉริยะ Smart Contract นั้นเป็นสาธารณะที่ทุกคนสามารถเห็นรหัสและประวัติ การทำธุรกรรมทั้งหมด แต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร สงวนความเป็นส่วนบุคคล จุดแข็งของ Oxcash NFT Pro ข้อที่ 3 แผนการตลาดไม่สามารถแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนได้ นักพัฒนา Oxcash NFT Pro ได้ใช้สัญญาอัจฉริยะที่ทำงานด้วยตัวเองบน Polygon Blockchain ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ แผนการตลาดการจ่ายคอมมิชชั่นของ Oxcash NFT Pro จึงจ่ายแบบนี้ตลอดไป จุดแข็งของ Oxcash NFT Pro ข้อที่ 4 ครับ เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าการเทรด Oxcash NFT Pro ไม่ใช่การเทรด เราเป็นสัญญาอัจฉริยะ ทรัพย์สินทั้งหมดของคุณจะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงินของคุณโดยอัตโนมัติ คุณเท่านั้นที่จัดการมันด้วยตัวเอง จุดแข็งของ Oxcash NFT Pro ข้อที่ 5 Rebooking จาก 4 รหัสสุดท้าย ตัวนี้แหละครับคือความสุดยอดของระบบนะฮะ เราเคยทำธุรกิจในภาคอาจจะเป็นภาคสินค้านะฮะ หลายๆตัวเนี่ยอาจจะมีการซื้อรักษาสิทธิ์รักษายอดนะฮะ รอคู่ซ้ายรอจับคู่ขวาเขาถึงจะจ่ายเงินให้เรานะฮะ บางครั้งก็ รอ 7 วันบางครั้งรอ 15 วันเขาถึงจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชีให้กับเรา แต่ระบบ Rebooking จาก 4 รหัสสุดท้ายของ Oxcash เนี่ยนะฮะเขาจะทำการเอา 4 เม็ดหรือ 4 รหัสสุดท้ายเนี่ยมาทำการซื้อซ้ำให้เราโดยอัตโนมัติ จึงไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการหมดอายุของแต่ละสล็อตเพราะระบบ Oxcash Pro เนี่ยจะนำกำไรซื้อซ้ำให้อัตโนมัติแต่ละสล็อตที่เราเปิดจึงเป็นการสร้างทรัพย์สินและรับรายได้ไปตลอดในทุกสล็อต Passive Income นะจุดแข็งของ Oxcash nft Pro ข้อที่ 6 ครับ ลงทุนต่ำสุดที่ 10 USDT หรือ 350 บาท แต่สามารถขยับและรับรายได้สูงสุดไม่มีขีดจำกัด จ่ายออก 100%รับรายได้ตลอดชีพ อีกทั้งยังสามารถขยายตลาดได้ทั่วโลก เป็นเครือข่ายชุมชนนานาชาติ จุดแข็งของ Oxcash NFT Pro ข้อที่ 7 รับรายได้ต่ำสุดที่ 36% 30% คือค่าแนะนำตรง 5% คือค่าผังองค์กรในชั้นที่ 1 ครับ 1% คือค่าผังองค์กรจ่าย 10 ชั้นลึกชั้นละ 1% รวมแล้วเป็น 36% ครับ และสูงสุด 56% ช่วยคน 14 คนต่อการสมัครใหม่ 1 User Oxcash NFT Pro มีแผนการตลาดที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแต่จ่ายออก 100% ไม่ขาดและไม่เกิน ไม่มีปัญหาการจ่ายทั้งตอนนี้และอนาคต เพราะไม่ overpay 3.0 เป็นโลกของการตลาดยุคใหม่ 3.0 เป็นการบริการอินเทอร์เน็ตในยุคที่ 3 ที่พร้อมให้บริการทั้งในส่วนของเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ผ่านเทคโนโลยีในการทำงานที่มีหัวใจหลักคือ AI ครับ และแอปพลิเคชันแบบ peer to peer เช่นบล็อกเชนโดยปัจจุบันเนี่ยเว็บ 3.0 มีคุณสมบัติในการถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างอัตโนมัติ ซึ่งถือเป็นกระบวนการที่เชื่อมต่อมนุษย์กับเทคโนโลยีโดยตรงครับ ทีนี้เรามาย้อนดูนะฮะในสมัยแต่ก่อนเราย้อนกลับไปดูในเว็บ 1.0 กันหน่อย เว็บ 1.0 เนี่ยนะฮะเราจะได้เห็นกันว่าในการส่งสารในการส่งข้อมูลต่างๆนะครับ เราไม่สามารถที่จะแนบเป็นไฟล์วิดีโอ หรือแนบเป็นไฟล์เสียงได้ก็ขยับขึ้นมาเป็นเว็บ 2.0 ให้มันพัฒนาขึ้นมา พอมีเว็บ 2.0 โทรศัพท์ที่เราเคยใช้แบบปุ่มกดก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นแบบสไลด์ได้นะฮะก็สามารถเข้าไปดู YouTube ได้ มีแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์ม Facebook นะฮะแล้วก็แพลตฟอร์มได้หลายแพลตฟอร์มที่เข้ามา แล้วทำให้เราส่งสารสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นนะเหมือนกับการโทรไลน์ก็เช่นเดียวกันนะฮะอยู่ไกลแค่ไหนก็เหมือนกับอยู่แค่เอื้อมนะฮะในการพัฒนาขึ้นมาเป็นเว็บ 2.0 แล้วก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นเว็บ 3.0 ที่มีหัวใจหลักนะคือ AI ในการตรวจจับพฤติกรรมของเรานะหรือไม่ว่า AI เนี่ยก็สามารถที่จะทำคอนเทนต์สำหรับคนที่ทำออนไลน์นะฮะหรือไม่ก็สำหรับคนที่ คิดไม่ออกนะจะทำอะไรดียังไงเนี่ยจะเขียนบทความเขียนอะไรยังไงดี AI ก็สามารถที่จะคิดก็ generate ออกมาให้เราได้ แบบที่เราไม่ต้องคิดเองเลยนะครับนั่นคือความสุดยอดแล้วระบบการจ่ายของ Oxcash เราก็ใช้เว็บ 3.0 ในการจ่าย สิ่งที่เป็นเทคโนโลยีเว็บ 3.0 คืออะไร สิ่งที่เราใช้กันอยู่ก็จะมี DApp นะฮะแล้วก็จะมีคริปโตก็คือ cryptocurrency นั่นเองนะฮะแล้วก็ NFT NFT นี่จะเป็นไฟล์ชนิดหนึ่งครับ Smart Contract เนี่ยถือเป็น DApp ประเภทหนึ่งที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาสำหรับเป็นศูนย์กลางของยุคเว็บ 3.0 ครับ โดย Smart Contract จะเป็นโปรแกรมที่เข้ารหัส ช่วยขับเคลื่อนกลไกการทำงานของเว็บ 3.0 ก็มี DAO NFT คืออะไรหลาย ๆ ท่านคนใหม่ ๆ อาจจะยังไม่เข้าใจนะฮะ NFT เนี่ยมันย่อมาจาก Non Fungible Token มันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทหนึ่งที่รันอยู่บนบล็อกเชน ซึ่ง NFT เนี่ยเป็นโทเค็นที่ทำเลียนแบบกันไม่ได้ หรือว่าคัดลอกกันไม่ได้ หรือคิดง่ายๆว่ามันมีอยู่ชิ้นเดียวหนึ่งเดียวที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำลอกเลียนแบบกันได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายไปได้หรือเปล่านะฮะเพราะ chain ทุก chain ที่เราเก็บไว้เป็น NFT นั้นๆนะฮะไม่สามารถปิดตัวลงไปได้ ไฟล์ทุกไฟล์นำมาทำเป็น NFT ได้หมดเลย ทีนี้เรามาเรียนรู้ว่า NFT เนี่ยมันคืออะไรเพื่อเปิดโอกาสในการสร้างธุรกิจได้อย่างไรบ้างครับ NFT เนี่ย ไฟล์ที่เราสามารถที่จะเอานำมาทำได้นะฮะก็จะมีอย่างเช่นภาพวาดนะครับ แล้วก็มีช็อตเด็ดกีฬา หรือไม่ก็เป็นของสะสมหายากของกีฬานะฮะหรือไม่ก็เป็นเนื้อเพลง หรือว่าเป็นคลิปเพลงนะก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นไฟล์ได้ แล้วก็มีคลิปวิดีโอคลิปการ์ตูนหรือไอเช่นเกมนะแล้วนอกจากนั้นนะครับ ตลาด NFT ที่เราไปขายกันก็จะเป็นตลาด OpenSea นะฮะหรือมีตลาดอีกหลาย ๆ เว็บไซต์ที่เข้าไปขายกันอยู่บนเว็บไซต์นะฮะก็เป็นตลาดที่มันขายได้ทั่วโลก และนอกจากนั้นนะครับ NFT ของเราเป็น NFT ที่สามารถขายในชุมชน Oxcash ของเราเองได้ด้วย แล้วก็เรามีชุมชนที่อยู่ทั่วโลกเลย นั่นคือความพิเศษของ Oxcash ครับ ทีนี้มาดูขนาดการลงทุนของ Oxcash NFT ของเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 15 NFT และ 15 NFT ก็จะมีขนาดของการลงทุนที่มันแตกต่างกันไป ในขนาดการลงทุนของ NFT ของเราทั้งหมด 15 ขั้นบันไดเนี่ยนะครับเรียกว่า 15 ขั้นบันไดสู่ความสำเร็จความร่ำรวย ในสล็อตที่ 1 ครับขนาดของการลงทุนครับ 10 USDT สล็อตที่ 2 ครับ 25 USDT สล็อตที่ 3 ครับ 50 USDT สล็อตที่ 4 100 USDT สล็อตที่ 5 250 USDT สล็อตที่ 6 500 USDT สล็อตที่ 7 1,000 USDT สล็อตที่ 8 2,500 USDT สล็อตที่ 9 5,000 USDT สล็อตที่ 10 10,000 USDT สล็อตที่ 11 25,000 USDT สล็อตที่ 12 50,000 USDT สล็อตที่ 13 100,000 USDT สล็อตที่ 14 200,000 USDT และสล็อตที่
200,000 USDT
15 500,000 USDT นะฮะรวมถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 17 ล้านกว่าบาท ทุกคนต้องเริ่มต้นด้วยสล็อตที่ 1 ครับ หรือ NFT ที่ 1 คุณเข้ามาใน NFT แล้วคุณสามารถที่จะขยับและขยาย การลงทุนของคุณเพื่อรับรายได้ที่เพิ่มขึ้นตามขนาดของการลงทุนได้ครับการรับรายได้ของ Oxcash nft Pro ครับเราจะมีอยู่ 4 ช่องทางที่เข้ามาหาเรานะฮะเขาจะจ่ายให้เรา 1 คือค่าแนะนำตรงครับจ่ายทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อครับ2ครับค่าบริหารองค์กรครับ 55% จ่าย 4 ชั้น ชั้นที่ 1 จ่าย 5% ชั้นที่ 2 10% ชั้นที่ 3 15% ชั้นที่ 4 25% รวม 55% ครับ3ครับคือค่า Uni Level Uni Level เนี่ยจ่ายไป 10 ชั้นลึกนะฮะชั้นละ 1% จ่ายครบ 10 ชั้นเลยชั้นละ 1% นะฮะ4ครับค่ากองทุน refund นะ 5% รวมทั้งหมดนะครับจ่ายออก 100% ไม่มีเก็บไว้ในแพลตฟอร์มเลยรายได้ Oxcash นะฮะจากค่าแนะนำตรงผมจะยกตัวอย่างให้ดูที่สล็อตที่ 5 หรือว่า NFT ที่ 5 ด้วยขนาดการลงทุนที่ 250 USDT ตัวเราเนี่ยนะฮะไปลงทุนไว้ที่ 250 USDT เราก็ไปแนะนำนาย A มานาย A ก็เห็นโอกาสเหมือนกับเรานาย A ก็ทำตามเราทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อในตะกร้าของเรารายได้ 30% ก็จะวิ่งเข้าหาเราทันทีเท่ากับตัวเราได้ 75 เหรียญแล้วครับทีนี้เราก็ไปแนะนำนาย B เข้ามาเห็นโอกาสเหมือนเรานาย B ก็ทำเหมือนกับเราทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อในตะกร้าของเรารายได้จะถูกส่งตรงเข้าหาเราทันทีก็คือ 30% เท่ากับตัวเราเนี่ยจะได้มาอีก 75 เหรียญนะฮะทีนี้เราก็ไปแนะนำนาย C อีกแนะนำนาย C นาย C ก็เห็นโอกาสเหมือนเราแล้วก็เข้ามาทำเหมือนกับเราทันทีที่เกิดคำสั่งซื้อในตะกร้าของเรารายได้ 30% ก็ถูกส่งตรงเข้ากระเป๋าเราทันทีเลยนะครับเท่ากับตัวเราได้มาอีก75 เหรียญ75 เหรียญเนี่ยเพื่อนๆลองนึกดูนะครับแค่เราแนะนำเพื่อนเข้ามา3คนทำเหมือนเรานะครับเท่ากับเรามีรายได้225 เหรียญทีนี้เรามาดูที่ค่าผังองค์กรนะครับในชั้นที่1เนี่ยนะฮะเขาจ่ายที่ 5% 5% ใน 1 เม็ดที่เขาจัดวางให้เราเท่ากับเราได้มา 12.5 12.5 ไปคูณกับ 2 เท่ากับเราได้มาที่25 เหรียญนะฮะแค่เราแนะนำเพื่อนเข้ามา3คนแล้วทำเหมือนเรานะครับ เราก็จะได้รับ250 เหรียญเท่ากับเราคืนทุนนะฮะและนอกจากนั้นถ้าเราทำเต็มผังองค์กรของเขาผังองค์กรของเขาจะมีทั้งหมด30 เม็ดให้เราทำตามของเขานะฮะใน30 เม็ดเนี่ยเขาจะเก็บไว้4 เม็ดสุดท้ายเพื่อไว้ทำการ rerun หรือ rebooking ให้กับเราโดยอัตโนมัติ และเขาจ่ายให้เรา26 เม็ด26 เม็ดเอาไปคูณ75 เท่ากับเราจะได้มาที่ 1,950 เหรียญเอาไปคูณ35 บาทเท่ากับเต็มผังองค์กรเราจะได้มา 68,250 บาทครับถ้าเราแนะนำเพื่อนมาครบผังองค์กรเฉพาะลูกตรงของเราเท่านั้น รายได้ที่มาจากผังองค์กรนะฮะผมจะยกตัวอย่างให้ดูที่สล็อตที่ 5 หรือว่าที่เขาเรียกว่าตะกร้าที่ 5 ขนาดของการลงทุนนะครับ250 USDT เราไปแนะนำนาย A และเราก็แนะนำนาย B มาฮะในชั้นที่1เนี่ยนะครับเขาจ่าย 5% 5% เท่ากับ 1 เม็ดนะครับเราจะได้ที่ 12.5 เอาไปคูณ 2 เท่ากับเราได้มา 25 เหรียญครับในชั้นที่ 1 A แนะนำมา 2 คนครับนาย B แนะนำมาอีก 2 คนครับในชั้นที่2เนี่ยนะฮะเขาจ่าย 10% นะครับ 10% เขาจัดวาง 4 เม็ด 4 เม็ดเนี่ยใน 1 เม็ดเราจะได้รับอยู่ที่ 25 เหรียญ 25 เหรียญคูณ 4 เท่ากับเราได้รับที่ 100 เหรียญ นาย C ก็ไปแนะนำอีก 2 นาย D แนะนำอีก 2 นาย E แนะนำมาอีก 2 นาย F แนะนำมาอีก 2 ในชั้นที่ 3 เนี่ยเขาจัดวางให้ 8 เม็ด ในชั้นที่ 3 เขาจ่าย 15% 15% เท่ากับเขาจ่ายเรามาเม็ดละ 37.5 คูณ 8 เม็ดครับ เท่ากับเราได้มา 300 เหรียญครับ แล้วนาย G ก็ชวนอีก 2 นาย S ชวนอีก 2 นาย I ชวนอีก 2 นาย J ชวนอีก 2 นาย K ชวนอีก 2 นาย I ชวนอีก 2 นาย M ชวนอีก 2 แล้วก็นาย N ชวนมาอีก 2 รวมทั้งหมดนะฮะในชั้นที่ 4 เนี่ยเป็น 16 เม็ด 16 เม็ดเนี่ยเขาจัดวางให้ เขาจะเก็บไว้ 4 เม็ดสุดท้ายไว้ทำการ rerun ให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องซื้อซ้ำนะฮะ แล้วเขาจ่ายให้เรา 12 เม็ดครับ 12 เม็ดเนี่ยนะฮะเท่ากับเราจะได้มาที่เขาจ่ายให้เรา 62.5 ในแต่ละเม็ดนะครับ คูณ 12 เม็ดเท่ากับเราได้มา 750 เหรียญครับ แล้วถ้าเต็มผังองค์กรนี้ครับ รวมรายได้ 26 เม็ดที่เขาจ่ายให้เราเนี่ยนะฮะ 1,175 เหรียญคูณ 35 เท่ากับเราจะได้ 41,125 บาทครับ นี่คือรายได้หรือว่าโบนัสจากผังองค์กรที่เราจะได้มานะฮะในสล็อตที่ 5 ครับ มาดูระบบ rebooking ของแต่ละสล็อตนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูที่สล็อตที่ 1 นี่ขนาดของการลงทุนที่ 1 ครับ เราไปแนะนำนาย A มา แนะนำนาย B มา ทีเนี้ยปรากฏว่านาย A ทำงานเยอะกว่าทำให้นาย A เนี่ยแนะนำคนได้เต็มผังองค์กรก่อน ทันทีที่เต็มผังองค์กรก็คือครบรอบ 1 รอบก็คือจะ 30 เม็ด 4 เม็ดสุดท้ายเขาจะเก็บไว้ rerun ให้โดยอัตโนมัติตรงไหนก็ได้ครับที่อยู่ภายใต้ผังองค์กรของ upline ของเราเนี่ยนะฮะที่ว่างอยู่เขาจะจัดวางให้โดยอัตโนมัตินะฮะนอกจากนั้น upline เราปกติเขาได้จากเราอยู่แล้ว 30% เนี่ยฮะเขายังได้ค่าผังองค์กรอีก 10% นาย B เนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ไปจากเราด้วยก็คือได้ค่าผังองค์กรอีก 5% ครับตัวเราเนี่ยเขาก็จะจ่าย 4 เม็ดสุดท้ายที่เขาเก็บไว้ rerun เนี่ยนะฮะเขาก็เอามาจ่ายให้เราใหม่เท่ากับเราได้ 10 เหรียญ USDT นะนี่คือความพิเศษพอครบรอบ 30 เม็ดระบบจะทำการ rebooking ให้อัตโนมัติจึงไม่ต้องกังวลเรื่องหมดอายุของแต่ละสล็อตไปได้ช่องทางที่ 4 ครับ ระบบ refund หรือที่เขาเรียกว่าค่ากองทุน refund นะฮะ 2% คือพัฒนาระบบครับ 2% ท่องเที่ยวรางวัลโบนัสซ่าด้วยนะครับท่าน Crown President ท่านซาเจ้าสุพรรณบำเพ็ญเนี่ยก็เป็นผู้ที่เข้ามาใช้ Network Marketing ของ Oxcash Pro เนี่ยก็สามารถที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จ 1% ที่เขาเก็บไว้ทำการกุศลให้กับเรารวมแล้วเป็น 5% พอดีครับ 4 หัวใจหลักสู่ความสำเร็จในธุรกิจ Oxcash ของเรานะฮะคือ 1 ครับแพลตฟอร์ม Oxcash จ่ายออกทันที 100% โปร่งใสตรวจสอบได้ ปลอดภัยสัญญาอัจฉริยะ Rebooking จาก4รหัสสุดท้าย ลงทุนต่ำรายได้ไม่มีขีดจำกัดครับ GST 95 Thailand ระบบช่วยสนับสนุนทีมก็จะมีสภากาแฟ ห้องเรียนรู้ OPP training ออฟไลน์ออนไลน์ แล้วก็โปรท่องเที่ยวประกาศเกียรติคุณ ระบบทีมครับ ก็ระบบทีมนี้ก็จะพาทีมทำฮะพาทีมเข้าเรียนรู้ทำให้ทีมดู ดูทีมทำให้คำปรึกษา สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะมาช่วยสนับสนุนเรา ตัวคุณมีหน้าที่ทำอะไรครับ เข้ามาเสร็จแล้วคุณก็ทำการลงทุนกับตัวเองก่อน ก็คือพูดง่ายๆว่าลงทุนกับเงินให้เกิดผลลัพธ์กับตัวเอง พอคุณทำการลงทุนให้เกิดสร้างผลลัพธ์ให้เกิดกับตัวเองแล้ว ขอเวลาสัก2 ชั่วโมงครับ เอาเวลาเข้าไปเรียนรู้ เรียนรู้ในห้องเรียนนะฮะเข้าไปเรียนรู้ จำไม่ได้ให้จดจดไม่ได้ให้จำหลังจากนั้นแล้วก็ออกมาลงมือทำครับ คุณไปลงมือทำถ้าคุณเจอปัญหาคุณกลับมาปรึกษาผู้นำนะฮะถ้าคุณปรึกษาผู้นำแล้วให้ทำตามผู้นำทำตาม upline ของคุณ ถ้าคุณบอกว่าคุณทำทุกอย่างแล้วนะ คุณก็ยังแนะนำคนไม่ได้เลย แนะนำใครไม่ได้ คุณก็อัพตะกร้าติด upline ไว้ เพราะคนครึ่งหนึ่งของ upline จะกลายเป็นของคุณ และรายได้ครึ่งหนึ่งจะกลายเป็นของคุณครับ นี่คือความสุดยอดของมัน และนอกจากนั้นคุณก็มาช่วยกันสร้างทีมครับ การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่คุณได้เห็นโอกาสใหม่ในธุรกิจ Oxcash วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจทำ สิ่งที่คุณมีความหวัง นั่นคือฝันของทุกๆ คน ผมไม่กล้าที่จะการันตีหรอกครับว่าท่านจะรวยได้ แต่ถ้ากล้าคิดกล้าทำกล้าออกมาจาก comfort zone เดิมๆของคุณ แล้วมาเจอธุรกิจการเงินที่มันทันสมัย ผมเชื่อว่าถ้าวันนี้คุณเข้ามาเรียนรู้และตัดสินใจลงมือทำทำบ้าบ้าแบบโค้ชกิฟซี่ที่ทำทุกที่ทำทุกเวลาทำทุกนาที แนะนำคนได้ตั้ง 10 ประเทศทำรายได้ตั้ง 7 ล้านกว่าบาท นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ และช่วยแชร์เปิดโอกาสให้ใครหลายๆคนที่เห็นโอกาสเหมือนกับผมเห็นโอกาส วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ